สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ ตื่นสายอีกแล้วครับพี่น้อง ตื่นสายอีกแล้วครับ กินข้าวเด้อ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ทุกทุกเวลามีค่ามาก ตื่นสายละเจ็ดโมงสี่สิบละพี่น้อง จะทันไหม สนุกสนานมากครับชีวิตแต่ละวันตอนเช้าเนี่ย เป็นคนที่นอนดึกได้แต่ตื่นเช้าไม่ได้ คือจะบังคับให้นอนแต่หัววันก็นอนบ่ได้เด้อ มันนอนบ่หลับเนาะ อืม ปิ้งตับก็มีพี่น้อง ปิ้งตับ ฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินไปนำทาง แซ่บอยู่เด้ อีกสามกิโลสิฮอดโรงเรียนครับ ว้าวกินให้มันแล้ว อยู่บ้านนอกก็แม่นอยู่ครับแต่ว่า อั่น เวลานี่ก็ส่ำกันกับในเมืองนั่นล่ะ ถ้าตื่นสายนี่ก็จบเลยชีวิต มีปัญหาเลยกับการ อั่น เดินทางไปเฮ็ดงานเนี่ย บ้านนอกก็รถหลายครับ เข้าตัวอำเภอแล้วล่ะ ใกล้สิฮอดแล้ว อากาศบ่ อั่น หนาวแล้วครับ บ่หนาวแล้ว ออก อั่น ร้อนแล้วล่ะ แดดออกครับ เริ่มร้อนแล้ว มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว บ่ต้องห่วงข้อยเด้อมื้อนี้ข้อยจับ อั่น พวงมาลัยอยู่ ข้อยบ่ได้ขับแรง ข้อยเหยียบหกสิบหนึ่ง สี่สิบหกสิบประมาณนี้มันขับแรงบ่ได้ดอก รถมันหลาย อย่าออกมาแหม โอ้ยเนาะคน บ่มึนตาติหือ เออ กินไปนำ จ่มไปนำ ขับไปนำ ความสามารถพิเศษพี่น้อง อย่าหาเลียนแบบเด้อ มันอันตรายเด้อ แต่ว่าข้อยหิวข้าวแรง ข้อยตื่นมาปึ๊บ ข้อยเปิดตู้เย็น โอ้ มีหยังกินน้อ มีหยังกินน้อ ข้อยลืมไปว่าข้อยซื้อ อั่น ข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้ก็บ่ได้กิน เอาไว้ในตู้เย็น ก็เลยเวฟมาบัดเนี่ย กินนำรถ กินได้กินแล้วก็มีแห้งเด้อพี่น้อง อิ่ม มีแห้งเฮ็ดงานแล้วล่ะ หนังท้องก็ตึงพร้อมหนังตาก็เริ่มย่อนอีกละ กินกินนอนนอนเนี่ย อืม แซ่บอยู่เด้อมันฮ้อนนะพี่น้องมันฮ้อนๆ กินยามเช้าๆมันก็แซ่บ เพราะว่าหยัง อัน ตื่นเช้ามานี่ร่างกายมันต้องการความอัน อบอุ่นสำหรับข้อยเด้ เพราะว่าเป็นข้อยเป็นคนบ่มักอันความหนาวความเย็น ฮอดหน้าโรงเรียนมัธยมแล้วพี่น้อง รถหลาย เด็กน้อยก็หลายคือกัน แต่มันก็ยังขับได้เนาะไปเรื่อยๆ อืม โอ้ยติดไฟแดง มันฟ้าแล้วไฟแดงก็ดีดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ยังเฮียเนาะมื้อนี้ ฟ้าแล้วไฟแดงก็ดีดีไฟแดงคือสีโดน คือโดนๆนี่ล่ะ แต่กะ อืมที่จริงมันก็ซ้ำกันละเนาะ เอาไปแม่ยาย นี่มันอย่างไฟเขียวจะโดนเหรอ เอา เอา อ๋อเราสิเลี้ยว ไปเด้อยาย เอาไปคุณยาย สิไฟแดงแล้วล่ะแว้วเนาะ โอ้ยก็คืออันอยากกินมะพร้าวปั่นแท้พี่น้อง เขาคือบ่ตั้งแต่เช้าๆแท้เนาะ ตั้งมาทันได้แล้ว ยามเช้านี่แนวกินหลายหลายพี่น้องทางผ่านเนี่ย จะหาหม้องจอดรถยากยาก หาหม้องจอดรถยาก ยามเช้าเนี่ย รถหลายของกินก็หลายคือกัน อันขายอยู่ข้างทางนี่เต็มอยู่ ว้ายสี่สิบแปดแล้วพี่น้อง เจ็ดโมงสี่สิบแปดแล้ว ก็สิไปฮอดอันก่อนแปดโมงบ่ รถหลายมอไซค์ก็หลายรถใหญ่ก็หลาย มอไซค์ก็สิเป็นเด็กน้อยนักเรียนมัธยม ก็ สิมาดีอยู่ มันไปโรงเรียนแต่เช้าๆเด็กน้อยมันหลายสมัยเนาะ การเดินทางมันเจริญแล้วมันก็ไป ในเมืองไปจะมาเรียนบ้านนอก จะว่าบ่ ก็มาเรียนในตัวอำเภอเบิดแล้ว โรงเรียนประจำตำบลโรงเรียนให้โอกาสในหมู่บ้านไปเขาสิอยากเรียน ภาษางอกๆแงกๆนิดไปแต่ละมื้อแต่ละเว้น ความทันสมัยความเจริญ อุปกรณ์การเรียนสื่อเทคโนโลยีมันก็ บ่คือในอำเภอเนาะมันคือในเมืองเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ คนมีเงินเขาก็มาในเมืองแหล้วเนาะ แต่ว่าผู้ค้ากะ จบจากโรงเรียนขยายโอกาสนี่แหละพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง หมาอันคาปิ้งไก่พอได้วะ พุ่น ผู้ใดซื้อปิ้งไก่แล้วมาเก็บไว้ หมาลักไปแล้ว โรงเรียนผู้ค้านี่ก็ หมาก็หลายพี่น้อง ยามแลงหมาหายเบิด ยามเช้านี่หมาหมาเต็มโรงเรียนอยู่ มันก็ฮู้ความเนาะปั่นมาเรียนหนังสือหนังสือนำครู นำเด็กน้อย เสาร์อาทิตย์เนี่ย หมาก็บ่มาโรงเรียนเด้ บ่มีหมาเด้ในโรงเรียน ข้อยก็งืดคือกัน หมาจะเป็นฮู้ความคัก ไปไหนเอ่ยสวัสดีครับ
พาไปหาหมอค่ะ
ไม่สบาย
เห็นมีน้ำมูกไหลใสๆแล้วก็ไอเสียงแหบๆนะ
เออ หยุดดีแล้ว
เลยเลยเลยยะตาเขาบอกให้หยุดก็เลยแวะพาไปไปหา
ดีแล้วดีแล้ว
เมื่อกี้แวะไปหาที่โรงเรียนยังไม่เห็นคุณครู
วันนี้ตื่นสาย
ก็เลยถามว่ายังไม่สอบหรอกเนาะ
ยังเมื่อวานเมื่อวานหยกได้มาไหม
มาค่ะ
โอเคเมื่อวานสอบเสร็จแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานทดสอบการเขียน อ่ะหยุดไปก่อนอ่ะอ่ะอย่า
ได้อยู่เนาะคุณครู ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพาไปหาหมอ
อ่ะโอเคครับ อ่าไปหาหมอก่อน
ขนาดแม่ยังสอน
เออโควิดระบาดด้วย
ค่ะ
อ่าไปหาหมอก่อน ผู้ปกครองนักเรียน ลูกบ่สำบายพาลูกไปหาหมอดีแล้ว เจอกัน ทักกันอันนำทาง เราดีอยู่เด้ พอไปบอกว่าอันลูกเราอันอ่านบ่ค่อยได้เด้อฝากเบิ่งแหน่ ครูโรงเรียนครูก็เบิ่งคือกันให้การบ้านไปไปอ่านก็บ่ได้บ่ค่อยได้ ตอนนี้เด้อพี่น้อง มันเริ่มอ่านได้แล้วมันเริ่มเขียนได้แล้วมันดีขึ้นแล้ว ข่อยก็โอ้ยตะกี้ข่อยเครียดเครียดพี่น้อง อันนี้สอนเด็กโตมาสอนเด็กน้อยเนาะ ข่อยก็เลยบอกอันผู้ปกครองว่าซอยกันเบิ่งแหน่ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือดีดีดีเดี๋ยวพี่น้องบอกว่าลูกเจ้าน่ะอ่านบ่ค่อยได้ ครูอันเครียดแฮง เครียดเครียด ครูอัน จักสิเฮ็ดแนวใดมันขี้คร้านพร้อม อยู่บ้านมันขี้คร้านเพราะว่าพะนะขี้คร้านคือกันอ้าวจังซั่นมาซอยกัน ก็เลยซอยกันเบิ่งอยู่บ้านพ่อกับแม่ก็เบิ่งอยู่ตาก็เบิ่งยายก็เบิ่ง มาโรงเรียนครูก็เบิ่งพี่น้อง มันดีขึ้นแล้วเห็นบ่ เฮาต้องซอยกันจังซี่ล่ะ โอ้ยกินไปกินมาอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ฮอดอันหม้องทางลูกรังแล้วล่ะ โอ้ย สิฮอดโรงเรียนแล้ว เห็นบ่มื้อใดเขาค่อยมาสวย มีแต่คนมาหาข่อยโลดเอาโลดพี่น้อง เออเออ เออเอาดีขึ้นละ คอนกรีตแล้วล่ะ อืม กันแดดข่อยว่าทันได้ทาพี่น้อง ข่อยละงึดเจ้าของเว้ย เอาคือได้เปิดประตูนี่วะ เขาเข้าประตูใดกว่าประตูนี่ติโอ้ยเข้าบ่ได้ล่ะ รถยนต์เข้าบ่ได้บ่ได้มาเปิดวะ เป็นแต่อยากอัน นี่เด้ บ่ท้าดอกมือนี่แต่เป็นไปได้ดอกเดี๋ยว ลงมืออัน แล้ว แล้วอัน จอดรถแล้ว สิไปล้างมือสิมาทากันแดดซั่นดอก บ่ทาบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่หน้าจอเบิดมือสอนเด็กน้อย อยู่หน้าจอคอมเบิดมือ เจอแดด มันหลุด แม่นบ่
สามห้าจุดแปด
สามห้าจุดแปดโอเคสวัสดีครับเด็กหน่อย เด็กหน่อยวันที่เต็มโอ้ยมื้อนี้ค่อยมาสวยเด็กหน่อยมาเต็มโรงเรียนแล้วพี่น้อง เด็กสมพรผู้ปกครองนักเรียนมาไปหาครูอยู่เรียนว่าท่านเห็นครูมาอยู่ค่ะมื้อนี้ครูก็มาสวยพะนะพะนะพี่น้อง โอ้ยก็แม่นแล้วข่อยคือข่อยตื่นสวยสองมื้อแล้ว ข่อยตื่นสวยสองมื้อแล้วพี่น้อง เมื่อวานก็ทากันแดดมานำรถ มื้อนี้ก็กินข้าวก็หิวข้าวเนาะ กันแดดข่อยยังอยู่ในรถอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ย กันแดดข่อยยังอยู่ เน็ตมันหลุดพี่น้อง ซ้ำนี่ก่อนเด้อ แม่นหยัง มีอะไร เบิ้งพี่น้อง
ป้าสวัสดีครับป้าสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบิง ทำไมไม่ใส่แมสลูก
ไอโน่
เออไม่ทำไมไม่ใส่แมสกัน
ไอโน่ลงกล้องดิโน่ลงกล้อง
เห็นบอแต่ละเสาแม่งสิละพี่น้อง
เฮ้ย
เอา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 อีกเทือนึงเอาเอาเบิงเดอะแกงมาดิหลายแฮง มารับซุมือ ยามเศร้านี่
อะไรป้า
เอาไปทำเวรไปทำเวรไปใส่แมสด้วย กินแต่เศร้าขนมนี่สู เอาพี่น้องลาไปก่อนสำนี่ละ สิไปเส้นซื้อสิไปท่ากันแดดแล้วละเบิง กันแดดเขายังอยู่ในรถอยู่เลยเนี่ยแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเบิง กันแดด โอ้สิไปทากันแดดก่อน สำนี่ละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ